งานไม่ใหญ่แน่นะวิ สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกแล้วนะคะ MG ชัยภูมิจัดใหญ่จัดเต็ม มีงานทั้งหมด 3 ที่ค่ะ จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย ที่แรกนะคะที่โชว์รูม MG ชัยภูมิค่ะ จัดกิจกรรม Family Day นะคะ ทั้งหมด 3 วันค่ะ 12 13 14 นี้ ภายในกิจกรรมจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมภายในงานนะคะ ก็จะมีของทานเล่นมินิค็อกเทลค่ะ แล้วก็สีทาเล็บเจลค่ะฟรีนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาทดลองขับและมาในงานนะคะ ก็จะมี นวดแผนไทยด้วยค่ะ นวดฟรีเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถไฟฟ้าอยู่ตอนนี้นะคะ กิจกรรมดีๆ MG Family Day นะคะ มีให้ทดลองขับค่ะ จะเป็น ZSEV นะคะ แล้วก็จะมี EP พัดให้โชว์ด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็น MG4 นะคะ ตัวท็อปให้ดูเลยค่ะ จองภายในงานและทดลองขับนะคะลุ้นลอตเตอรี่ค่ะ ฟรี 2 ใบเลยนะคะ แต่ถ้าทดลองขับอย่างเดียวได้ 1 ใบค่ะ เจอกันนะคะ 3 วันนี้ค่ะ 12 13 14 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปเราจะไปดูงานที่ 2 กันเลยค่ะ ว่าเรากิจกรรมที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ชดามนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สไตล์ของคนชัยภูมิค่ะ ที่ MG ชัยภูมิมาจัดบูธที่ที่ 2 นะคะ ในงานค่ะเราเอา MG5 มาโชว์ค่ะ เพียงท่านนะคะกำแบงค์เทามาแค่ 4 ใบเท่านั้นเรามีทอนให้นะคะ โปรโมชั่นก็คือดาวน์เริ่มต้นเพียง 3,900 บาทค่ะ ฟรีชุดแต่งรอบคัน หรือจะเลือกรับทองคำก็ได้นะคะ ยังไม่พอค่ะ ให้คุณขับฟรีอีก 60 วันค่ะ ไปดูที่ที่ 3 กันเลยค่ะ ไปกันค่ะ แสดงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในที่ที่ 3 นะคะ ที่ MG ชัยภูมิมาจัดงานในวันนี้ค่ะ งานประจำจังหวัดของชัยภูมินั่นเองค่ะ งานเจ้าพ่อพญาแลนะคะ ปี 2024 ค่ะ และภายในงานนะคะ เราเอามาทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันค่ะ ไปชมกันเลย รุ่นแรกนะคะก็จะเป็น MG Extender ค่ะ ดาวเริ่มต้นเพียง 1,900 บาทค่ะ จองในงานนะคะ รับไปเลยทองคำนะคะ ครึ่งสลึงค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ ก็จะเป็น MG5 นะคะ ที่จัด เหมือนกันกับโรบินสันเลย แต่ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 3,900 บาทเท่านั้นค่ะ หรือเลือกรับชุดแต่งและทองคำได้เลยนะคะ รุ่นต่อมาค่ะ เป็น MG ZS นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นค่ะ ราคาอยู่ที่ 719,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นเพียง 4,900 บาทค่ะ จองในงานนะคะก็จะได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ หรือเลือกรับทองคำได้เลยค่ะ จองและทดลองขับภายในงานที่โชว์รูม MG ชัยภูมินะคะ ก็จะได้ลอตเตอรี่ไปลุ้นเงินล้านเลยค่ะ ก็จะได้ชุดแต่งรอบคัน หรือเลือกรับทองคำนะคะ ส่วนงานโรบินสันค่ะ แล้วก็จัด 3 วันนะคะ พร้อมโชว์รูมเลยก็คือวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 มกราคมนี้ค่ะ ส่วนงานเจ้าพ่อพญาแลนะคะ บูธที่ 3 ของเรานะคะ ก็จะจัดถึงวันที่ 12 ถึงวันที่ 20 มกราคมนี้นะคะ 9 วันเลยค่ะ ถ้าสนใจก็เข้ามาดูรถที่งานเจ้าพ่อพญาแลได้เลยนะคะ หรือจะที่โรบินสันก็ได้ค่ะ หรือที่โชว์รูมก็ได้นะคะ สะดวกที่ไหนเข้าไปได้เลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ฝาก MG ชัยภูมิไว้ในใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย